McLaren P1 รถคลาส Extreme คันใหม่นี่ครับ ก็มาดูกันว่าควรค่าแก่การซื้อหรือเปล่า แต่ก่อนจะไปซื้อก็อย่าลืมครับมา test กันก่อนนะ test กันให้เรียบร้อยว่าสนุกเข้ามือกันหรือเปล่าชอบหรือเปล่าครับ จะได้ตัดสินใจกันได้ถูก อันนี้กราฟ 5 เมตรก็ดูจากทรงแล้วก็เป็นรถที่ balance นะ ไม่ได้โดดเด่นไปทางไหน การจูนเนี่ยก็ ที่เขาแนะนำเนี่ยจะเป็น 1 3 2 3 2 ของต่างประเทศที่ผมดูมา ส่วนคนไทยเห็นก็จูนกัน 2 3 2 3 2 ก็ดูแล้วน่าจะเป็นทรงที่แบบว่าอัตราเร่งช่วงต้นแค่นั้นครับ แล้วก็เรื่อง top speed เดี๋ยวผมจะลองเป็น 2 3 2 3 2 ก่อนแล้วกันครับ
ZGoldTH บริการรับเติมเกมราคาถูกปลอดภัย 100% ทักปุ๊บเติมปั๊บไม่ต้องรอใช้เพียงรหัส UID เท่านั้น หรือจะเติมผ่านเว็บไซต์มีเกมให้เติมมากมาย คิดจะเติมเกมคิดถึง ZGoldTH
เดี๋ยวเราจะมา test กันในด่านที่มันโค้งเยอะๆหน่อย เอาเป็น ภูเขาวนๆนี่แล้วกัน เอางี้ดีกว่า ด่านนี้เดี๋ยวเราไปดูเวลาของ Top Serve ว่าเขาเล่นไว้เท่าไหร่ ถ้าเกิดว่าผมทำเวลาได้เร็วกว่าผมจะซื้อเลยดีไหม นี่ Top Serve นาที 38.1 เอางี้ถ้าผมขับได้เร็วกว่านาที 38.1 ผมจะซื้อเลยครับ ไม่ต้องคิดมาก มาปรับเป็น 5 เมตร จูนเรา 23232 ลุยครับ นาที 38.1 ถ้าเร็วกว่าซื้อเลย โอ้ รู้สึกว่า drift ค่อนข้างแข็งนะ drift ไม่ค่อยไปครับ อุ้ยเลี้ยวไม่ค่อยไปด้วย ต้อง drift เพิ่มไม่งั้นไม่พ้นเลี้ยวเฉยๆไม่พ้นนะเมื่อกี้ อุ้ยตรงนี้เล่นง่ายครับมันไหลแรง มันไหลแรงครับเล่นง่ายตรงนี้ ตุ้ยเลี้ยวไม่พ้นต้อง drift โอ้โห ที่เห็นชัดๆคือเลี้ยวยากครับเลี้ยวไม่ค่อยไป อุ้ย drift เขียวเขียวบางก็หลุดง่ายนะเมื่อกี้ drift หลุด ไหลเขียวเนี่ยมันแรงมากเลยนะแต่ว่ามันจะรู้สึกว่าค่อนข้างจะถลายออกอยู่นะ อ้าวเรียบร้อย แล้วก็อีกอย่างคือรู้สึกว่าเครื่องมันแวดง่ายมากเลย ดูเลยดูดิ ดูดิมันแวดง่ายมากเลยก็คือแบบว่ารถจะดับยากนะแวดง่ายอย่างเงี้ย เรียบร้อย36 37ว่ะ อ้าวเร็วกว่าสิอย่างนี้ รออะไรล่ะครับ การันตีเหลือ23เอ้า แล้ว10กุญแจแรกออกเลยฮะ ออกเลยครับ แล้วออกมาเป็นสีแดง ย่อ เรียบร้อยครับ ได้รถคันใหม่ในราคา10กุญแจ ขอมาดูกราฟหน่อยคืองงจริง เลี้ยวก็ให้มาเยอะนะ 8.8 10.7 5 เมตร แต่รู้สึกว่ามันเลี้ยวเฉยๆมันแข็งมากเลยไม่ค่อยไปเลย ดิฟมุมกว้างก็ให้มาเยอะนะ แต่ก็รู้สึกว่าหักแดงเนี่ยมันก็ยังมีวูบมีดับได้อยู่ไม่พุ่งเข้าโค้งเหมือน Pagani ส่วนอัตราเร่งดีกว่า Pagani ครับแน่นอน ความเร็วปลายอาจจะสู้ไม่ได้ แล้วก็เขียวไหลแรงกว่านะ ดูดิเทียบกับ Pagani คือเหนือกว่าหมดแทบหมดเลยนะ แล้วก็เนี่ย ดูดิเลี้ยวก็เยอะกว่านะ แต่ว่ารู้สึกเลี้ยวไม่ค่อยไปเหมือน Pagani เลย แต่ว่ายังไงเวลามันก็เร็วกว่าก็โอเคละ โอเคครับ หลังจากที่ผมได้ test 5 เม็ดแล้วคิดว่ามันดี แล้วผมก็จัดมา 0 เม็ด แต่พอได้ลอง 0 เม็ดผมกลับคิดว่ามันไม่ค่อยจะไหวนะ มันไม่ไหวกับ Pagani นะ ผมว่า Pagani ทำเวลาได้ดีกว่า ก็เลยไม่แน่ใจว่าเป็นที่ผมเองหรือว่าเป็นที่รถ วันนี้ก็เลยเชิญนกโซคิวมาร่วม test ด้วยกันครับ สวัสดีครับพี่นกครับ
สวัสดีครับ
เป็นไงได้ลองแล้วบ้างยัง
ก็รู้สึกโอเคครับถ้ามีเม็ดนะ ผมจัดมาแล้วหนึ่งเม็ดตอนนี้
ถ้าเทียบกับ Pagani คิดว่าเป็นไง
ถ้าเทียบกับ Pagani เหรอ ผมว่าถ้าหนึ่งเม็ดอะพอๆกันกับศูนย์เม็ดเลย
ฮะ
<laughs> P1 นะ
1 เม็ด P1 แรงเท่า0 เม็ด Pagani เหรอ
ใช่ใช่ แต่ถ้าความขับง่ายผมว่าก็ให้ Pagani เหมือนเดิมแหละ
โอเค เดี๋ยวเรามาลอง test กันสลับกันเล่นคนละตาคนละคัน ก็จะดูว่ารถมันไม่ดีหรือว่าผมเล่นไม่เข้ามือเองหรือเปล่าก็ลองมาดูกันครับ ก็เดี๋ยวตาแรกนี้ครับผมจะเล่นเป็น Pagani ก่อนแล้วให้พี่นกเล่นเป็น P1 ครับ ก็เลือกสนามที่มีทั้งโค้งตัว L แล้วก็ทางตรงยาวพอสมควร ดูจากตรงนี้แล้วก็คือ Pagani จะยัดแดงเข้าโค้งได้เร็วกว่า นี่ครับจะยัดแดงได้เร็วกว่า
โอ้โหดับเมื่อกี้
ตรงยาวนี่ P1 ความเร็วปลายสู้ไม่ได้เนาะ
สู้ไม่ได้ครับ ยังไงถ้าทางตรงยาวๆก็เป็น Pagani อยู่พี่
เนี่ยไอ้โค้งอย่างเงี้ย Pagani จะแบบหักแดงโดยไม่ต้องห่วงอะไรมาก อึ๊บนิดนึง เอามาเรามาดูยูเทิร์นตรงนี้กัน ก็ยังตามติดได้อยู่
ตามได้นิดหนึ่ง
ต่อไปสลับกันครับผมเล่นเป็น P1 ส่วนพี่นกเล่นเป็น Pagani เร่งดีกว่าครับ P1 โอ้แต่พอหักแดงนี่รู้เลยว่าเตรียมตัวจะโดน Pagani นะ โอ้โหหักแดงอืดมากแต่ว่าการออกโค้งจะทำได้ดีกว่า จุดเด่นที่เห็นชัดๆของ P1 เลยเนี่ยคือมันจะออกโค้งเนี่ยมันแวดให้ง่ายมากเลยแวดแวดแวดเนี่ยแล้วมันจะเครื่องดับได้ยากมาก แต่หักแดงเนี่ยมันรถมันไม่พุ่งเข้าโค้งเหมือน Pagani
ดูดไม่ค่อยขึ้น
โอ้เขียวนี่ต้องระวังนะมันจะไถลออก เลี้ยวก็เลี้ยวยากเนี่ยต้องดิฟ โอ้โหนี่ต้องจึกจึก <laughs> เขียวมันไถลออกนะมันเขียวแรงไถลออก อุ้ยสะกิด โอ้แล้วผมโดนทิ้งห่างอันนี้ น่าจะเป็นที่คนเล่นแล้วล่ะ <laughs> พี่นกเล่น P1 ยังตามตูดได้นะอันนี้ผมค่อนข้างโดนทิ้งห่างเลย ก็ประมาณนี้ครับ ก็ฝากอะไรถึงผู้ชมทางบ้านที่คิดจะซื้อคันนี้หน่อยครับ
ก็โดยรวมครับรถมันเป็นรถที่เล่นง่ายครับแต่ว่า เล่นให้แรงเนี่ยน่าจะยาก สำหรับคนที่มีพากาอยู่แล้วก็ ไม่แนะนำให้เปิดครับแนะนำให้ข้ามดีกว่า ถ้าเปิดก็แนะนำสักมีสักหนึ่งเม็ดครับ
ก็คือถ้าเทียบกับ Pagani เนี่ยมันก็ไม่ได้โดดอะไรมากมายนะมันก็พอสูสีกัน Pagani ก็ยังเล่นได้อยู่
ใช่ครับ
โอเคครับขอบคุณพี่นกมากครับที่มาร่วม test กันในวันนี้ครับ